สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับตัวใหญ่เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพนะครับ
เอาบางๆน้อยๆ
<laughs> เพราะว่ามันลงมาใกล้แล้วนะครับมันก็เลยเห็นตัวใหญ่นะครับ
เออเริ่มลงเร็วแล้ว
ตอนอยู่ข้างบนซูมบ่ติดเพราะว่ามันตัวน้อยนะฮะ
เก้าสิบผ่าน
ก็สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
ครับพี่น้องเบื้องหัวขาว
ป้า <laughs> ป้าบุญฟันสวยนะครับผมมีเงินใส่แขวแล้วเพิ่นว่า <laughs> สุดยอดนะครับมามารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับวันนี้ลุงหลอดอยู่บ้านมะหรี่นะครับ ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนครับอ่ะรอลุ้นรอเชียร์ครับเหลือแต่หมานครับ
ขอทีมงานสอราชวงศ์จงโชคดีสาม สองหนึ่ง ไป
สราชวงศ์ครับ ไปลงไปดันไปดันไปอย่าหยุดอย่าหยุดดันไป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  ดันไปอีกดัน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 อีก ที่รี่เลยหาไปได้นะครับ พูดจวดนะครับ <laughs> บ้านบ่ดังหอฐานแล้วไปเลย
เดินทางดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมนะครับลุ้นกันไปควันไหลกบครับ
แรกเยี่ยม
เยี่ยมมากๆเลยเขาก้อนเมฆก้อนนี้นะครับส่วนมากของไฟเขาเมฆมันได้หลายนะครับสี่ร้อยเตินนะครับหรือสี่ห้าร้อยว่าลุ้นกันไปครับเมฆก้อนเดียวโคโลตรงนี้นะครับจุดเขาเมฆไปเรียบร้อยแล้วนะครับการเดินทางเบื้องหันนี้เบื้องต้นดีมากๆเหลือแต่มานครับสราชวงศ์นะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง
เมฆสูงเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
จมหยางจมหยาง
เราโดดว่างั้นจะดมไอ้
เฟิร์น เฟิร์น
เอาเมฆได้
ตัวหางไปยังไง
รุ่น
ถือเขา
รุ่นกันไปเรื่อยๆ
เนาะ เออมันตกจักสั้นเห็นวะ
ทางออกได้หลาย
เสร็จเขาอ่อนหลอดนะครับอ่ะ นี่ <laughs> นี่มันต้องให้วิศวะคำนวณเฮ้ยกันแขว
หนึ่งร้อยผ่าน
เราโดดดงโดด
มันติดบางๆออกมาแล้วนะครับ
เมฆกำลังไหลผ่านนะครับ
หางดีครับเบื้องต้น
ตำแหน่งหางที่อยู่น้ำกลุ่มควันสุดนะครับ ทิศทางดีเยี่ยมร้อยหกสิบผ่านไป
ไหนล่ะ
พอเห็นนะ
องศางามแหงข้อตั้ง
โอ้สิได้หลายดอกนะครับองศานี้
คอยโยกคอยยกระดับเบาๆควันจะอยู่ทิศทางนะครับ
<laughs> ป้าบุญปันสวยนะครับบอกดูที่อึ่งนะ
อยู่มีควันสีฟ้าบางๆ
<laughs> อ่าลุ้นกันไป
จะอยู่ไสบ่เห็นอีหยังเลย
เออนั่นละมันสิดูที่อึ่งคือป้าบุญบอกกันละมันเที่ยงที่ลี่ โอ้ยคนสุดมันบอก เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพโอ้ตาดีครับ ลุงหลอดพอเห็นนะครับแต่ขออภัยนะครับ
คอยโยกคอยยกระดับเบาๆมันจะมีกลุ่มควันครับกลุ่มขาวบางๆครับที่มันลอยสวนกันอยู่นะครับตำแหน่งหางอยู่จุดนั้นนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆ